กราบบังคมเทพพระบาท หัตติยะ องค์ราชาตากสิน ปิ่นน สยาม ทรงกอบกู้เอกราชประกาศนามเนย ทั่วประเทศทุกเขตคามงามเนอ ประเทือง บำรุงราชบำรุงศาสตร์ราชตันสร้าง สารานสลัง เลิศรู้ ชาติฟู เฟือง รวมเลือดไทยร่วมผดุง ความรุ่งเรืองเอ่ย บำรุงเมืองธนบุรี ศรีชาติเนอไทย อนุสาวรีย์งามเด่นเป็นสง่า ผู้สถานศึกษา ข้ายิ่ง ใหญ่ โปรดประทานปกป้อง คุ้มของไทยเอ่ย เป็นพลังแห่งใจ ให้ภาค เพียร ทรงเป็นร่มโพไซ ให้พร้อมสู้ ได้เรียนรู้รับรู้สู่แปล เปลี่ยน ขอสัญญาจะมุ่งมั่น ขยันเรียนเอ่ย ทั้งอ่าน เขียนทุกสารัง จะตั้งใจ กราบบังคมแทบพระบาท องค์ขัตติยะ ขอน้อมพระบารมีที่ยิ่ง ใหญ่ โปรดประทานปกป้อง คุ้มของภัยเอ่ย เดินก้าวไปสู่ปลายท อย่างภาคภูมิ